สวัสดีครับผมสถานสวัสดีพี่ไปเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เอาน้องๆดูน้องสาย
สวัสดีค่ะ
ทีมงานสายป่า
อันนี้กะหล่ำหรือบรอกโคลีนี่
บอกคนนี้กระลำงะ
เนี่ยแต่กำลังลำ
โอ้ใบเนาะใบพัดครับใบเพชรอันนี้มันดีกันนี่อะไรอย่างก็ ลาดหน้า หูใบเพชรลาดหน้าไปแต่ดีเซฟเนาะ
ยังเอาไม่พอ
กระลำครับพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้ยังไม่เก็บเอาไม่ได้โอ้ยผักน้ำ
มาพี่มาในวันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปเช็คผัก
สายชัน
ฮะ
เหมือนคนนั่นนี่แท้ ฮะ
มันนอกเข้ากลุ่มเจ จะไปเก็บผักจ้ะ ไม่รู้จะมีหรือเปล่า
ไปเก็บผักฮะ ไปเก็บผักอย่างมั่วพี่น้องเอ้ย เมื่อตะกี้หัวหน้าไปอย่างก็ไปร้านแว่นไปนี่ในเมือง ขับรถผ่าน รีบไปมาบอกลูกน้องว่าเอาไปหาผักกินกันเถอะ
จะจะมีบ่มี โอ้ยทำไมคนเยอะจังเลย
เอามันได้ดอก
อืม
เดินเล่นมาซะเดินเล่นมาซะ
อืม เดิน เดินท่องเที่ยวไปก่อน
หัวหน้ากี้หัวหน้าไปเจอเหรอ
เจอผักอันตัดแก้ว
ประกาศแก้ว
เขาเก็บแล้วอ่ะ
เพิ่นเพิ่นตัดแล้วครับเพิ่นตัดแล้ว
เจ้าของสวนเพิ่นตัดแล้ว
โอ้เน่าเพิ่นทันได้เอาไปอยู่กองไปอยู่ทางนี้
เข้าไป
ฮะ
ไอ้นี่หินด้วยเนี่ย
ฮะ
มันเมกองอ่ะ
ดูครับพี่น้องเอ้ยสาวชานเตรียมกระเป๋าเตรียมถุงดำเตรียมอย่างมาเยอะแยะเลย หน่อย หาต้องเดินเล่นไปก่อน
จากนั้นจากนั้นเพิ่นก็ไป
โอ้ เอาเลยก็ท้าทายครับพี่น้องเอ้ย
อืม
อ๋อเพิ่นว่าเพิ่นว่าติเพิ่นเก็บแล้ว
ใจเย็นๆ
มันไม่ได้มาขโมยนะครับเพราะว่าเพิ่นตัดเอาไว้แล้วเรามันเป็น
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นเจ้าของหรือบ่เป็นเจ้า
เพิ่นเอาทิ้งแล้ว เลยจะมาดู
ใจเย็นๆเพิ่น
นั่งนี่ก่อนเลยนะ
อืม
โอ้ในรถเพิ่นน่ะ
โอ้ยเนี่ย
ฮะ
ถ่ายรูปไปทุ่งดอกไม้
เอ้ยเฮาไปย่างเล่นพู้น
น้ำนี่มีนี่ก็น้ำไหลบ่นี่
ไหลอยู่
ไอ้ปีจะเห็นพี่ไม่ฉีดเป็นก้อนเลย
<laughs> นี่นะพี่นกว่ากว้างว่ามัน เจ้าของเพิ่นอยู่นี่อยู่เนาะน้ำมันก็มีอยู่หั่นอยู่เนาะ
แม่นอยู่
เครื่องสูบน้ำเข้าดินี่
เพิ่นเพิ่งตัดมื้อนี้เนาะ
อืม นั่นเดี๋ยวถังน้ำมันอยู่นี่อยู่เนี่ยผู้ใดนะ
จริงเอาได้เลยสายสารนี่
ได้เลย
เดี๋ยวบางคนให้ไงเจ้าของเขาแกเพิ่นอยู่นี่ก็ขอเพิ่น
อู้น่ะแม่คนละหัวนั่นน่ะ กล้องโฟมมีหลายใส่กล้องโฟมมีตู้เย็น
นี่ครับเพิ่นตัดหมดแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เหนือสายสารจะมาเก็บเอานี่มันสวยนะนี่นี่นี่
เนี่ยเนี่ยเออน่ะ
อันนั้นเป็น อันนั้นเป็นเจ้าของเพิ่นหรือเปล่านั่นน่ะ
บ่แม่นดอก
น่าสิแม่นพ่อใหญ่นั่นเราเนาะ
เออที่เพิ่นอยู่ติดกันนี่ ไปถามเพิ่นก่อนก็ดี
ลองไปถามเพิ่นบ่
แล้วก็ถามถามคนนี้นะ
อืม
ต้องไปถามก็ได้ ต้นเมาดอกสาวอีสาน
เขาถามถามคนนี้นะถามคนนี้ที่เพิ่นผักที่เพิ่นเก็บไปแล้วเก็บได้บ่น่ะ
อืม
เพิ่นสิรู้ติ
ใส่บ้านเอาเป็นสิบ่รู้เนาะ แต่คิดมาโต้ฉีดยาอยู่น่ะให้ของเราพวกไอ้ยอดไอ้เมฆอยู่นี่อยู่น่ะ ตอนนี้เขามาน่ะเขายกมือให้เราอยู่อะ
เปิดออกไปหมดแล้วนี่มันนี่แล้วนั่งพี่เนียน
ถามเพิ่นว่าที่เพิ่นเก็บไปน่ะได้บ่
นั่งท่องเที่ยวกัน
มันคืออิหยังนี่ เขาฮ้องว่าหยัง
ใน
เนี่ย
นี่ประกาศแก้วอ่ะ
อือ บ่
อย่างทั้งกู
หยางซังชู
เอาแล้วเราสิรู้อีหลีบ่เนาะ
โอ้ที่เพิ่นเก็บไปแล้วนะ
เขาก็เว้าบ่เป็นเนาะ
อืม ไอ้หยังไปถามไผ
ถามคนนี้
เดี๋ยวสามคนนั้นยังไปแล้ว เดี๋ยวให้สามคนนั้นไปก่อน
สามล้างแผนครับเอาละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมานั่งนี่กันมานั่งนี่กันมาวางมานั่งวางแผนกันพี่น้อง
ถ้าเป็นของสามนิ่มเขาไปรถหนึ่งถ้าเป็นของสามนิ่ม
หนึ่งนะครับบ่แม่นว่าเขาไปเก็บตุ้มทีตุ้มห้าได้เขาก็ดูไปดีกว่าเพิ่นเอาไปหมดบ่
อืม
อืมถามเธอถามรถอืม
ถ้ามีเท่าแกอยู่ตรงสวนนี่เขาก็ขอได้เลยจ้ะ
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยไม่มีใครอยู่ตรงนี้เลย
แต่เพิ่นเอาทิมหมดแล้วสารเหมือนเขาไปอยู่สวนประกาศนะเข้าใจบ่
เดี๋ยวเพิ่งก็มาถ่ายแล้วนะ
อืม
เออแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่นเอามาไถแล้วพี่น้องเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เพิ่นเพิ่นไอ้หยังก็ เพิ่นน่ะดูดน้ำใส่ทีเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ย
ดูดน้ำออกหรือดูดน้ำใส่มันจะมาไถสาวสาร
จังวะ อืม เอาเขาก็ตามมารยาทเนาะพูดถึงก็ได้
เอามาโทษเถอะ
เขาเว้าบ่เป็น
ไม่ต้องโทรดอก
ต้องโทษดอกเดี๋ยวเอา
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวบ้านเหนือจะพาเอาเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เขาคิดว่าน่าจะเป็นของเรานั่นละ
ของผู้ใด
มันสิแม่นหรือ
ของคิมโต้
ที่เราอยู่นี่สิเรามองนี้เราก็ปลูกสิ
ตัวนั้นตัวตัวนั้นเห็นไหมอยู่ไหน
ของเรา เนี่ยเห็นอยู่น่ะ
อืม
เราอาจสิรับจ้างก็ได้ตรงนั้นน่ะ
ให้น่ะ
มันเป็นของพ่อใหญ่อันนั้น
ที่
อืม
พ่อใหญ่ตุ๊กตาแหม
เอาอยู่กันสามคนมีคิมโต้มีไอ้ไอ้ไอ้ยอดไอ้เมฆเนาะ
ไป
ก็นั่นแหละเพิ่นอาจสิมาเฮ็ด
ไป
ลุย
ไปเอาเลยเดี๋ยวบ้านเหนือจะพาไปเอาดอก
เอาเพิ่นไปไส
ไปแล้ว
รถเพิ่นอยู่หั่นบ่
กระช้างบ้านอยู่หัน
เดี๋ยวรถเพื่อนน่ะ
เดี๋ยว นี่หน่อยบอกว่าโอป้าบอกให้เอามาเอาอ่ะสิเลย นี่พี่น้องทีนี้มันมีเหลืออย่างแล้วนี่นี่โอ้สำเร็จก็กินได้อยู่ด้วยนี่ โอ้นี่กินได้อยู่พี่น้องเอ้ย
เตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเด้
มาเอามาตัดกัน
นี่นี่นี่
โอ้พี่งามกว่านก นี่นี่นี่พี่น้องเอ้ยนี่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 
ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ครับมันพอกินอยู่ด้วยนี่ เขาเรียกว่าผักกาดแก้วนั่นละนี่โอ้มันมันเน่าทอยซัน
เขาไปเอานี่บอกนี่ อันที่บฮอเนี่ย
ฮะ
อันที่บฮอเนี่ย
เนี่ยเอาหน่อย มันเอามีดมาน้ำบ่ เอาหน่อยมาตัดนี่เบิ่งดูมันใช้ได้บ่ มันเป็นนี่บ่
ได้อยู่น่ะ
ที่แกะเบิ่งดูแกะไอ้สั้นเบิ่งดูโอ้ใส่อยู่ได้อยู่
น่ะ
พี่น้องยังสิได้อยู่ เอาไปแอมน้ำพริกอย่างก็ได้แม่นบ่
โห
แม่นอยู่
มาพี่นก มีดนะมีดนะ
นี่พี่น้องไอ้ยังซี่ก็พอกินได้อยู่นะครับ
วางไว้กับเขียวพอ
นี่นะ
นี่ก็มีเด้อ นั่นน่ะ
ใส่ซาน
ว่า
ซานมันเป็นแมงแล้วก็ใส่ซานก็ไปเลือกเอามันที่พุ่นแม่แต่มันเป็นต้นพุ่นไหม
พี่ก็ดูก่อนสิ คุณพี่
ฮะ
เนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ
เอา
เขียวอุ้มถุง
ก็ประกาศแก้วนะจ๊ะไหน นี่ไม่ไหนถุงไม่ไหน
อ้าวถูกไปไหน
นี่ไง ใส่เลย
อันนี้มั้งบางทีใส่มือฮักมันก็เลย
อืม เนาะ แล้วก็ไปใส่ตู้เย็นใหญ่เราไว้เลย นี่คือข้อดีของการอยู่นอกเมืองจ้ะ
อยู่บ้านนอกเนาะ
ถ้าผักที่เขามาเก็บแล้วถ้ามันเหลือแบบ แบบนี้คือเขาทิ้งแล้ว
อันนี้มันเป็นอย่างนี้สาวจานนี่
มันอันนี้อย่างก็
มันซ้ำดิ คนเตะถูกมันนะสาวจานเนาะ
บางครั้งมันก็เป็นแมงเป็นอย่างมันละ
มันไม่ได้เป็นแมงมันแตก
อืม
มันแตกสาวจานเนี่ย
เนี่ย อันนี้คือข้อดีของการอยู่บ้านนอกจ้ะ แล้วก็มาเก็บแบบนี้เอาไปซะเอาไปแช่ตู้เย็นไว้
อันนี้ประกอบได้สนใจในคนตานั่นคือเพิ่นเอาทิมแล้วนะ
อืม
โอ้ยถุงสายสารถุงมากับมีหุงหิ้ว
อืมบ่มีเดี๋ยวหิวอยู่พุ่น
ครับหัวหน้าไว้ไว้ครับพี่น้องเอ้ย
อันนี้ที่มันนี่มันเป็นแมงนี่เนาะ
เป็นแมงเขาต้องใส่ดีๆ เป็นรู้ ถ้าเป็นแมงก็เอาทิ่มสาวสาร ทิ่ม เยอะแยะ เอาทิ่ม
อืม
เอาทิ่มมันมีเยอะแยะอืมเอาเหลืองงามไปมาพี่
<laughs> เจ้าก็ไม่เอา
อันนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นคนไทยนะมาตัดเอา
อืมคนไทยเหรอมาจะทำอะไรไป
โอ้อันนี้เสียดายแท้ เอ๊ะมันเป็น
มันแมง
มันเป็นอย่างนี้สาวอีสานเนี่ย
มันเป็นแมง
มอมันว่าแม่นแมงเด้สาวอีสานมัน
มันแดดไหน
มันมันแดดมันแตกครับพี่น้องเลย
หืม <laughs> อยู่ในกางเกงตัวนั้นเด้
มา
ไหนบ่ดี
ถ้ามันดีมันต้องเอาเด้น้อย เอออันนี้ก็แตกเอาตัดเอาออกเลย มันก็บ่ใช่แม่นว่าถือว่ากินมาได้น่ะเนาะเนี่ยมันเป็นมันเป็นเออมีดเนาะ
กินได้อยู่ มันไม่สีอันนี้ซื่อๆ
แม่บ่ดี
มันดีมันแตก
เอาบ่เนี่ย
บอนี่มันมันมันดีกับต้องเอาสาจัน
บ่สวย
อืม มีตั้งเยอะแยะเต็มสวนอยู่
ถ้าอยู่บ้านเฮาน่ะแบบนี้ก็ถือว่าดีแล้วเด้เนาะ
อืมอืม
อันนี้แหละเอาทิ้งพร้อม คนที่เพิ่นมาตัดเพิ่นก็ฮู้ว่าหัวไหนดีบ่ดีเนาะ
มันก็จะเป็นห่วงสวยๆแล้วหมดละนี่สาวดีบ่บ่ดักมันน่ะ
แม่นบ่เอา เออ อันนี้ดีอันนี้สวยเห็นเนาะ
เออนี่สวยครับพี่น้องเอ้ยนี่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 
เนี่ย อ่ะ
อันนี้มันไม่มีแตกเลย นี่
เรามีที่ซีนเราก็เอาซีนมัดมัดไว้มันค่อยอยู่นาน
ศีลอยู่ใต้โต๊ะนั่นน่ะ
เอานั่นแหละซีนไว้ ทีละหัวทีละหัว
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยววันเหนือไปเอาถุงกันเดี๋ยวน้องนก
ถุงยัง
นี่เด้ถุงเขียวนี่เด้
ถุงที่ไหนเด้เอาถุงมาไหม นี่กางเกงเราก็แล้วเต็มถุงไม่ได้ ไอ้เดี๋ยวที่นั่นที่ไหนก็มี
โอ้ให้นั่นถุงอยู่ในกางเกงก็บอกนี่
เอาถุงมาหน่อยเพื่อน
มาพี่สายสารมาพี่มาพี่
พี่อาไปตั้งลาย
เออมาทางนี้หัวใหญ่ๆพี่
จ้ะ
หืม ยัง
มันแตก มันแตกหมด
อืมคนตัดเพิ่นก็รู้เนาะ
แม่นทางไหน ป้าว่าเป็นยัง
อืมมันจะแตกครับพี่น้องเอ้ย
มันบ่มันบ่สู้มันบ่นี่บ่มันบ่ มันบ่นี่ไง เนี่ย งามอยู่นะ
แตกบ่ ดูนั่นได้อยู่เฮ้ยเอา นี่ใส่นี่ เอาไปเฮ็ดผักดองก็ได้แม่นบ่นี่
ผักดองผักอย่างนี้ได้เบิดละ
ฮะ
แซ่บ
นี่ได้บ่ตัดอะไรตัดออกอีก
เดี๋ยวค่อยไปแกะตอนนั้นนั่น
เอาดูมันก็จะเกิดแกะมันบ่ดีแล้ว
ได้อยู่นะ
เออนี่ได้
น่ะ
อืม พ่อบอกว่ามันเกินขนาดนะเฮา
หึ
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 แม่นหลายเลยบ่
หลายเติบ
หลายเติบอยู่เด้พ่อบอกเฮา ไปเลือกกันสวยๆพอ
ไปไป ไว้ กินง่ายท่าเนา
เจอสารนั้นเสียงอย่างเสียงนกติ
แม่น
เนี่ยพี่น้องสาวอีสานกับหมูเมามองเดียวนะครับ
นี่บอกใครมีแล้ว ตั้งให้สวยสวย
โอ้ย
ไปนี่สวยครับ
หลายแล้วเด้
พอแล้วพอแล้ว
ไป
แต่มันแค่ไปที่อีกอย่างที่กินได้
นี่กินไปได้เนอะ
ตรงข้างบนนี่คืออย่างนี้
เน่าแบบนี้กินไม่ได้เหรอ
บัวต้องไปดอก
มันคือ รถไฟ
เนี่ยที่เสาเนี่ย
มันไฟ
เขาห้ามเข้าไปแม่นบอก
เนี่ย ได้หลายเติบเดี๋ยวเขาค่อยไปทำในยินไว้
ชี้เป็นลูกเป็นลูกไว้เนาะ
ค่อยเก็บได้นาน เพราะบางทีเขาใส่ถุงไว้มัน
มันช่ำ
มันจ้ำหากันแล้วมันเป็นน้ำแช่ มันก็เน่า ต้องซื้อไว้ที่มันอยู่
ของน้ำ โอ้ยของน้ำนี่บขาดน้ำเลยดิเกาหลีนี่ครับ เออ นี่ พักอย่างวะนี่ ดอกแคนก เอาไปลูกแอนนะพี่ก็แซ่บด้วยนี่
อ๋อ
เนี่ย
อืม พี่หวยเอา
โอ้ยงามเกาหลีครับ
พี่หวยครับ
มีแต่กบนั่นแหละกบตัวเขียวๆนะ
อืม
ถ้าไปชื่อเป็นเงินหลายบาทด้วยนี่
หัวละสามพัน
นี่มาเบิ่งเนี่ย ผลผลิตเนี่ย ผลผลิตของเจ้าของเนี่ย
คุณ
โอ้มันหัว
มีแต่สวยๆ
อันนี้ถ้าตีหัวแล้วเก้าร้อยเก้าสิบกับป้าเข้าไปเหยียบหมื่นสองหมื่นเลยนะเนาะ
อืมยังถือเก้าร้อยเก้าสิบอ๋อ
เออ นี่ครับมันก็พอกินอยู่นะพี่น้องเอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาก็ใส่กินเอานี่กินเนาะ
ว้า สวยๆอืม
แม่นบอก
คือดี
ถ้าใส่สลัดก็อร่อย
อืม กินกับเนื้อย่าง
เนื้อย่างก็ได้
กินย่างแซ่บ
โคตรอร่อยเลยนะนี่นะห่อกับอะไรอย่างก็
พอดีเลยเรามีโครงการกินเนื้อย่าง
มีโครงการกินเนื้อย่าง
หัวหน้า เนื้อย่างก็อย่างก็เนี่ย
กินกับ
ห่ออย่างก็เมี่ยง
เมี่ยงแม่น
อืม
อันนี้อร่อยกว่าผักสลัดอีก
ไอ้ แม่นอยู่มันกรอบกินกับหยังก็แซ่บ
อืมแม่น
แม่นอยู่
บ้านเราก็กินกับยำเนาะ
อืมคลิปนี้ก็ง่ายๆเลยพี่น้องเด้อวันนี้พากันออกมาจากห้องมาครับใส่ชุดทำงานกันทุกคนเลย
มามีดเอามาใส่ อืม
นี่ บ่ไกลจากบ้านเราเลย
เอาถุงมัน
ชุดทำงาน
ไกลจากบ้านเราจากกี่ร้อยเมตรนี่
ชุดทำงานชุดนอน
สามร้อยเมตร
ประมาณสามห้าร้อย
ห้าร้อยเมตรครับพี่น้องเอ้ย ก็เดินกันมาไปนี่ก็หาไปของของเอาไปกินแบบประหยัด
บ่อย่าว่านอนเถอะ
แล้วขอบอกอีกอย่างหนึ่ง
แม่มาอาบน้ำกับเปลี่ยนชุดอยู่เด้
ตั้งแต่บ่าวเหนือก็สาวอีสานมาอยู่กับน้องๆเขาอยู่นี่นะครับได้สองเดือนละ
แทบจะไม่ได้ใช้เงิน
แทบจะไม่ได้ใช้เงินเลยใช้เงินก็คือมีแต่ซื้อ
หมู
เนื้อหมู กับซื้อเหล้าซื้อเครื่องดื่มแค่นั้นแหละครับแต่ก่อนนี่อยู่ในเมืองนี่ เด็กก็กินน้ำชาเขียวเด็กก็กินไก่ทอดนี่ไก่ทอดเขาแกก็ซื้อมาให้
อันนี้ทำไมไม่ซื้อ
เขาแกซื้อมาวันนี้ก็ได้กินอีกเนาะไก่ทอด
อืม
พิซซ่าจ้ะ
กับพิซซ่า
พิซซ่าไม่กินดุ
เออได้กินดุโอ้ถือว่า
แต่ไม่ได้ทายให้ดูเฉยๆมัน
อืม
เออถือว่าอยู่ตรงนี้นี่ ประหยัดเงินมากๆเลยนะครับ
อ่ะ
เพราะมันอยู่นอกเมือง
อยากทายทุ่งนกไม้ก็จัดไป
อย่างเนี้ย
อืม
นอกจากดอกคำปูจูอะ
<laughs> ทานตะวันปลา
ทันตะวันป่าเนาะ
อืมอะไรอ่ะ
มาถึงโรงงานแล้วพี่น้องเอ้ย มาถึงแล้วก็
นี่โรงงานโอ้ยที่เอาไปกินมันอ้าแล้ว
มาถึงแล้วก็มาเฮ็ดแบบไหนนี่เหมือนในซูเปอร์แบบเนี้ย ในซูเปอร์เขาเฮ็ดขายแบบนี้เนาะ
แม่นนี่แหละ
อันนี้มันอ้าแล้วไปกินเนาะ
เออนี่เขาไปกิน
แม่น
ให้เอาค่ะ
ศีล
อ๋อเออแบบนี้แล้วนี่พี่น้องเอ้ยที่อันนี้นะ
เอาไปซื้อ
เอาไปที่ห้องใส่เอาดิมัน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 พาคนมันพาหมูมันเน่าดิ
เออแมนอยู่
เป็นยัง
เนี่ยชาวซัน
อันไหน
ชาวซันเป็นคนถือหัวกับเบิ้งไม่มีเลยนะ
เอาไปกินน้ำเลยเอาไปกินเลยนั่นเอาไปกินเลยเอามา
อืม
อืมเอา นี่พี่น้องเอ้ยมาซีนแบบนี้แล้วก็เก็บ ไว้ถนอมอาหารกิน
ไปเอาใส่กล่อง
กองพุ่นเด้
อืม
กระสังกระใส่เหมาะใส่แม่นะพี่น้องเอ้ย
ใส่นี่ก็บ่ได้เด้
นี่เรามาใช้กองโฟมเราใส่ตู้เย็นบอกนะ
ตู้เย็น
ไปตู้เย็นแล้วเนาะตู้เย็นสตรอเบอรี่อ่ะ
ตู้เย็นใหญ่
ตู้เย็นเขาเยอะใจ
ที่จริง ผักซุ่มอย่างนี้เยอะแยะเลยแต่เขากินหันเนาะ
กินบ่ทันอยู่เนี่ย
อืมเห็นไหมนี่
อืม
สวย
ครับขอบคุณผ่าน YouTube ท่านน้องเหนือน้องกุ้งกับน้องแซมเบิง
อืม
หมู่บ้านซื้อน้องเขาก็ฝากพังก็คนน่ะ
ว่าผักสลัด
ผักสลัด
ผักสลัดมาให้ขอบคุณมาก
เออขอบคุณมากๆเด้อเนาะ
เอาอยู่ทางน้องกุ้งมีสลัดแก้วป่ะ
เออมีปะ
หืม
ครับ
<laughs>
ทางจะกินแก้วอ่ะ
มันจะนี่มันจะไล่สด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปถามในเฟซถ้าบุมีจะฝากไปให้
อืม ฝากตัวแก้ไปให้
เออแม่นโย ฝากเท่าแก่ไปให้
โอ้ยนี่สวยเบิ่งคนตัดสวยบ่
บ่แม่น ไปตัดอันเมียนงามเมียนงามโยนนึงที่เขาอันนี้
ผู้ใดตัดเอา
ตัดแล้ว
เป็นหยัง
เขาตัดแล้วแล้วเขาบ่เอา
มันร่วงเดี๋ยว
เอา
อืมบ่แม่นเขาตัดแล้วเขาบ่เอาที่งามน่ะ
อืม
เขาตัดมื้อนี้แม่นบ่หัวหน้านี่
นั่นตัดมื้อนี้ละ
เมียนบ่คือ
โอ้
น่าจะตัดเมื่อวานแล้วแหละเขาว่านะ
สิเหี่ยวไว้แท้เออ
เอาเขาบ่รู้เสีย วันนี้ก็ไปกินบูดเด้
เอา เมื่อวานเขาไม่ได้ไป
เมื่อก่อนนี่ถึงไปหลายมื้อหลายไปจำบ่ได้ละ
เมื่อวานเขาเลิกคำนั่นแหละเมื่อ
ตาลาย
อืมน่าจะตัดลงมานี่
วานล่ะ
ปาดนี่
แหละมันเหี่ยวแล้วแหม
นี่บักลายเลยว่ะ
ถุงหนึ่ง เยอะแยะเลย
เจ้าเสียกล้องน้อยมาบ่พอเดี๋ยวเราเอาอีกกล้องนึง
อืม
พูด
พี่น้องเอ้ย
เอานี่จะกินดิ
อันที่บ่งามเลย
อันนี้เอาไปกินดิ
อันนี้เอาไปกินตัว
บ่นี่ล่ะ
สิบ่เจ้าไปกินแล้วเจ้าไว้นั่นเนาะนั่นเปียกินเปียสามหัวเปีย
แม่นบ่
เอาอันนี้คืออีหยังนี่
เอา จะเอาจะเอาอันนี้เนี่ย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 แล้วเอาอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็เอาเนี่ยดูเป็นงามกับงามเนาะเราไปตัดอันงามเนาะ
อันนี้เอาไปกินอันเนี้ย เอาใส่ถุง
เอาไปกิน
มันมันจะพูดงามกับ
เอา
ตอน
มันจะพูดงามก็ไม่เอาไม่เนาะ
ตอนไปข้างแรกตัวเรายันมันนี่ตัว
ตั้งบักลายเนาะ
ไปปิดคลิปครับพี่น้องเอ้ยคลิปนี้คลิป
โอ้ยยังอีกเยอะนะคะ
หาผัก อย่างเยอะเลยพุ่นอ่ะอุ้ยถ้าคิดหัวละเก้าร้อยเก้าคิดหัวละพันก็เป็นหมื่นสองหมื่นนะพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดสลัดกับแซ่บซื้อข้าวโพดมาสลัดแมวยังเม็ดมาโอ้แซ่บ
เออ
มายองเนสให้แล้วเด้
กินครับอย่างก้อน พอปลาเผา
แม่นปลาเผาก็แซ่บ
เนาะ เมี่ยง
เลี้ยงปลา
เมี่ยงปลานี่ครับพี่น้องเอ้ยเนื้อย่างนี่ โอ้ย
ของมันเลยนะ
ไอ้สุไอ้ก็ ตัวซีนก็ไม่ได้ได้ซื้อก็เขาแกซื้อมาให้ครับพี่น้องเอ้ย
แต่ก่อนมันใส่ซีนในสตรอเบอรี่
อืมเพราะว่าแต่ก่อนเป็นมันเป็นโรงงานแพ็คของอะเนาะ
ทรงแพ็กเก
ซีนสตรอเบอรี่
อืม
เอ ที่เขาก็
ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องบ่าวเหนือสาวอีสานนั่นเด้อหัวหน้าฝากช่องก็อนาคตมีช่องแล้วนะ
ในบุรู้
บ้านนี้มีชื่อช่องอยู่
ยังเพิ่งมีชื่อซ่อง
อ๋อเดี๋ยวน่าจะเฮ็ดช่อง YouTube อยู่พี่น้องเอ้ย จุดนี้ครับบ่าวเหนือสาวอีสานก็ฝากคลิป อยู่กันเนี่ยครับ สี่สี่คน สายปลาก็ไปหาเก็บถึงแบบนี้แล้วเนี่ย
ได้อีกหน่อยไปหาเก็บผลไม้
อืมยังไงไปหาเก็บผลไม้
มันอร่อย บุกไปแล้วแต่พอได้เกิด
ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องๆขอน้ำเด้อ สี่คนนะครับยนกัน
กำลังใจให้ทุกคน
อืม คลิปนี้ก็คลิปง่ายๆพี่น้องเลย แต่ก็อยาก อยากถือกล้องมาจับถ่ายเพราะว่าอยากจะบอกว่า นี่ครับแรงงาน แรงงานไทยในเกาหลีก็ใช้ชีวิตแบบนี้เนาะ แม่นบอก
เนี่ย
โอ้ใช่
อันนี้บ่ได้บ่รู้ละอันนี้บ่ฮู้ละ
<laughs> แบบเรียบๆง่ายๆหากินง่ายๆ
ไปเลยแล้วไปเลย
น่าจะเป็นของเขาเนี่ยเลยตรงนี้อ่ะเออน่าจะเป็นทุนของเขาเอง
นะครับพ่อแม่อยู่ทางบ้านก็ต้องเป็นห่วงเนาะหรือพี่น้องคนไหนที่ที่ที่ตามคลิปบ่าวเหนือสาวอีสานหรือมีญาติมาเกาหลีก็ต้องเป็นห่วงนะครับนี่นะทุกคนไปอยู่กันแบบบ่าวเหนือสาวอีสานนี่ละ
อันนี้เป็นอันนี้อันนี้เป็นใจสาวอีสานแล้วล่ะ
อืม
เนี่ยเนี่ยสุดท้าย
ใจแล้ว ใจแล้ว
บ้าแต่มันสุดท้าย
ไปจากลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมขอบคุณทุกคนนะครับครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะรักษาสุขภาพทุกคนันะคะ
บ
อันนี้ก็บ่ใส่เฮา